ถ้าก็ทอดไร้น้ำมันเนาะรีดน้ำมันออกนิดนึง นี่กรอบจะกรอบข้างนอกนี่ผัด ลองดูกันนะครับเนาะ นี่น้ำพริกผมก็ตำเองเนาะ ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำพริกเราตำเองนะครับนี่ มีส่วนผสมของก็จะมี หอมแดงหอมขาวนะใส่ขมิ้นนี่กะปินี่ กะปิแล้วก็ใส่รากผักชีน้อยนะ หอมไหม พริกตำเองโขลกเองหอมไหมนี่ แล้วก็ใส่ ไก่เข้าไปนี่ไก่ หมดเตอะนี่นะ ปรุงตาปรุงอย่างหนักพอดูเหลียงเอี้ยเตี้ย นี่ละชอบน้ำ ผงชูรสหน่อยเนาะ ใส่นักแสบนักใส่หลายแสบหลายนั่นกันนี่พอดู อันนี้เป็นน้ำพริกกุยห่อน อันนี้แล้วแต่คนถ้าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเมื่อก่อนเคยเห็น คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเนาะตายายใส่อันนี้เป็นผิวมะกรูดใส่ไปนี่ มาแอล หลานสาว
เสียงแตงเจ้าแล้วเนี่ย
หลานสาวสวยๆ
เสียงแตงเจ้า
นั่งสตัง
ติดยังกันรู้เนาะสีดำเนาะ
ฮะ ฮะติ๊กกันแย่ติ๊กกัน
กิบเลย
ยังกิ๊บอยู่ตรงนี้เจ็บคอตอน
มาท่านผู้ชมเราก็จะใส่น้ำพริก
เจ็บคอแล้วมีน้ำมูกน้ำมูกหายไปแล้วยังหายหมดจะเสียงเดี๋ยวนี้
แดง เรียกพริกแดงจินดาหรือเปล่านี่ใส่ไปฟิว
ฮะ หัวนวลหัวนวลหัวนวล เจ๋งอ่ะ กำลังเขา
ใส่ไปครับนี่
หาหมูอยู่ เขาไปเตยไปเตยเขาไปกินผู้เลี้ยงเนาะ
นี่ มันยังแบบป้าจันจ่อยพอดู
ครับ ไปซื้ออย่างที่เขาก่อนเนาะ
เดี๋ยวก่อน
พอไม่ได้ซื้ออย่างแต่แรกหัวอยู่เนี่ยเนาะก็ซื้อเนาะ
โคกสองกำ แล้วก็ควบไปกันเนาะจุ๊บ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 
ก็ หลอกซื้อกาแกหลอกซื้อเหล้าให้เขาเนี่ย
นี่
สายเปย์นะ
ตอนนี้ ก็สุกหมดแล้วเนาะแล้วก็จะใส่ ของงานเข้าไป นี่นะ ใบ จันจ้อเนาะของบ้านของห้องกะเพราควาย ยิ่งหอมยิ่งรู้เก็บมัน ใส่นักใส่นักหอมหอมไปใส่ไป ลำพ้นคนหอมเลยมันลำพ้นพักหอมเลยมันนี่เอาใส่นี่ไป ใบมะกรูดใส่ไปเลย ใบมะกรูดนี่ เก็บมาเดี๋ยวแม่บ้านเขาจะเสียน้ำใจนี่อันนี้เป็นใบ เขาเรียก หอมนอกกุลัวใส่ไปมาคีไปเลย เรียบร้อยกระทำชมดู หอม โอ้ นี่อ่ะ ว่าไก่ใส่ใบจันจ้อ สูตรเสกเมืองแป้ตำน้ำพริกเอง ชมมาดู ขอสีดูเหลือง มาขอจิ้มครับด้วย กำเดี๋ยวนะ จิ้มกำ ข้างเอา จม อร่อยหอมไม่เป็นต้น มา รับให้เพิ่ม ให้สาวก็ ลูกสาวกินเนาะ เยอะๆนะลูกวันนี้นะ ดู กินให้หมดนะ ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับสวัสดีครับ